วิธีจ่ายบิลโทรศัพท์รายเดือน ผ่านแอป Mymo ของธนาคารออมสินทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเปิดแอป Mymo ขึ้นมาครับ จากนั้นใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยครับ ไปที่เมนูอื่นๆครับ จากนั้นไปที่บิลครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้เลื่อนลงไปข้างล่างครับ จะเจอโหมดโทรศัพท์มือถือรายเดือนนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดเลือกเครือข่ายที่เพื่อนๆต้องการจ่ายบิลนะครับ ส่วนผมใช้ เอ ไอ เอส อยู่ ผมก็จะเลือก เอ ไอ เอส ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดหมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการจ่ายได้เลยครับ เมื่อระบุหมายเลขเสร็จแล้ว ให้กดตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็จะมีข้อมูลหมายเลขและจำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะครับ เมื่อตรวจดูข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดเลื่อนเพื่อส่งครับ จากนั้นให้กดยืนยันครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็ชำระบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ วิธีจ่ายบิลโทรศัพท์รายเดือน ผ่านแอป Mymo ของธนาคารออมสินทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเปิดแอป Mymo ขึ้นมาครับ จากนั้นใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยครับ ไปที่เมนูอื่นๆครับ จากนั้นไปที่บิลครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้เลื่อนลงไปข้างล่างครับ จะเจอโหมดโทรศัพท์มือถือรายเดือนนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดเลือกเครือข่ายที่เพื่อนๆต้องการจ่ายบิลนะครับ ส่วนผมใช้ เอ ไอ เอส อยู่ ผมก็จะเลือก เอ ไอ เอส ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดหมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการจ่ายได้เลยครับ เมื่อระบุหมายเลขเสร็จแล้ว ให้กดตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็จะมีข้อมูลหมายเลขและจำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะครับ เมื่อตรวจดูข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดเลื่อนเพื่อส่งครับ จากนั้นให้กดยืนยันครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็ชำระบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ วิธีจ่ายบิลโทรศัพท์รายเดือน ผ่านแอป Mymo ของธนาคารออมสินทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเปิดแอป Mymo ขึ้นมาครับ จากนั้นใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยครับ ไปที่เมนูอื่นๆครับ จากนั้นไปที่บิลครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้เลื่อนลงไปข้างล่างครับ จะเจอโหมดโทรศัพท์มือถือรายเดือนนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดเลือกเครือข่ายที่เพื่อนๆต้องการจ่ายบิลนะครับ ส่วนผมใช้ เอ ไอ เอส อยู่ ผมก็จะเลือก เอ ไอ เอส ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดหมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการจ่ายได้เลยครับ เมื่อระบุหมายเลขเสร็จแล้ว ให้กดตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็จะมีข้อมูลหมายเลขและจำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะครับ เมื่อตรวจดูข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดเลื่อนเพื่อส่งครับ จากนั้นให้กดยืนยันครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็ชำระบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ